สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้อยู่กับต้อมนะครับร้านไทยทรงพลพระรามสองนะฮะวันนี้มีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันสวยๆหนึ่งลำมานำเสนอนะครับเป็นเจ้า Cat นะครับจากค่าย Caterpillar นะครับนี่สวยๆแจ่มๆอย่างนี้เลยตัวนี้สเปคแท็กใหญ่นะครับชั่วโมงน้อยนะฮะสวยๆเลยเก่าญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวใกล้ๆนะครับผมโอเคครับเรามาดูรอบๆตัวกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นสภาพเดิมๆเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับคุณลูกค้ามีกล้องหลังนะครับตัวนี้สวยมากคุณลูกค้าดูใต้ท้องก่อนดีกว่านี่ฮะเป็นไงครับภายในภายใต้โอกาสที่มันจะโดนมีเยอะนะครับแต่ว่าคันนี้ถือว่าสวยมากๆโอเคมาดูเนื้อตัวรอบๆกันก่อนฮะด้านข้างนะครับไม่ได้ถลอกเลยครับก็คือเจ้าของเดิมใช้งานดีนะครับดูแลดีมากๆเลยนะครับอ่าตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับสวยเดิมๆแห้งๆเลยครับอ่าการปรับตั้งปั๊มนี่ยังไม่เคยทำการมาก่อนนะฮะเดิมๆเลยโอเคปิดป้ายอ่ะมาดูเนื้อตัวรอบๆกันเลยนะครับอ่าส่วนของใบแท็กนะครับตัวนี้ใบแท็กใหญ่นะครับใบเนี่ยหนามากๆเลยนะครับนี่ดูนะสวยตัวนี้รับประกันครับสวยจริงไม่จกตานะใบใหญ่ๆฮะดูช่วงล่างกันก่อนนะฮะโซ่ไม่ยืดนะครับอ่าตัวโซ่นะครับบูทโซ่นี่เต็มๆเลยนะครับนี่ดูก่อนปึ๊บโอเคโซ่สวยนะครับช่วงล่างสวยเนื้อฟัน sprocket นี่ยังเต็มๆอยู่เลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมด้านบนกันนะครับส่วนของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์หกสูบนะครับตัวนี้ของแคทนะครับอ่าเปิดเครื่องกันก่อนนะครับสวยมากตัวนี้ฮะล้านกว่าบาทโอเคนี่ครับคุณลูกค้าดูฮะสภาพเครื่องยนต์นะครับเครื่อง ซี หกจุดหก เอเซอร์ นะครับอืมสวยเดิมแท้ๆเลยนะฮะเก่าญี่ปุ่นล้านกว่าบาทนะครับแบบนี้บูมอาร์มสวยเดิมๆไม่มีรอยร้าวเลยนะครับไม่มีนะครับใช้งานน้อยเบาๆอ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนของบุ้งกี่กันฮะอ่าบุ้งกี่ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับโลโก้แคทยังติดอยู่เลยนะใต้หลังใต้ท้องครับสวยอ่าโลโก้แคทอ่าตัวนี้นะครับพิเศษเขาซับปลายอาร์มมาด้วยนะฮะก็คือเป็นการซับจากโรงงานมาเลยนะเสริมความแข็งแรงโอเคครับเปิดประตูฝั่งซ้ายสักนิดหนึ่งฮะดูภายในปึ๊บนี่ครับ สวยแรมเลยครับตัวนี้ ใช้กันได้ยาวๆฮะ เก่าญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปดู ไปชมภายในกันนะครับ โอ้โห เบาะนี่ แน่นนุ่มนะฮะ พลาสติกยังอยู่เลยนะครับ คานหน้าครับ ดูนะครับ ไม่ผุนะครับ อ่ะ ดูหน้าจอก่อน ตัวนี้อยู่ที่ หกพัน ชั่วโมงนะครับ ติดหรือเปล่าเอ่ย โอเค สตาร์ทติดนะครับ หกพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ มีกล้องหลังนะครับผม นี่ เอาแบบไม่ต้องเร่งเครื่องดีกว่านะครับ เพื่อทดสอบปั๊มนะครับ บอกเลยว่าผมขับแล้วปั๊มดีมากครับตัวนี้เนี่ยครับ นี่ครับ นิ่มๆเลยนะครับ ครับ พี่ๆได้หารถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ สวยๆ สภาพดีๆ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ติดต่อตามเข้ามาได้นะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดสมุทรสงครามครับ ไทยทรงพลพระรามสอง โอ้ ตัวนี้มีสลูปด้วยนะ ครบจริงครับคันนี้ สวยพร้อมใช้ฮะ ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะ สอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อตามได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เจ้า แคท สามสองศูนย์ อี แท็กใหญ่ หกพัน ชั่วโมงนะ เก่าญี่ปุ่นสวยๆ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ